รีวิวศัลยกรรมเสริมจมูกผู้หญิงกับคุณหมอพิกุล จะสวยเปลี่ยนขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
สังเกตไหมรู้ตัวไหม
ไม่เคย
อ๋อเหรอมันก็เลยทำให้กระดูกข้างเนี้ยเราอะเล็กข้างเนี้ยฐานจะใหญ่กว่า สังเกตไหมข้างเนี้ยมันจะเนินกว่า แต่ข้างเนี้ยมันจะชันกว่าประมาณนี้เนาะพุ่งๆเชิดๆหน่อยเนาะเพื่อให้จมูกเราอะดูยาว
สำหรับใครที่กลัวเจ็บนะคะ ที่นี่ยังมีบริการแปะยาชาฟรีก่อนการผ่าตัดอีกด้วยนะคะ เคสนี้เนื้อค่อนข้างน้อยและฐานเดิมไม่ค่อยมีสันนะคะ คนไข้ request กับคุณหมออยากได้แบบธรรมชาตินะคะ ทรง slope ปลายพุ่งนะคะ หลังทำจะออกมาสวยขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ หลังทำเสร็จทันทีนะคะ บวมช้ำค่อนข้างน้อยนะคะ จมูกดูคมขึ้นมีสันขึ้นนะคะ หากใครสนใจนะคะ ทักสอบถามไปที่ข้อความได้เลยนะคะ คลินิกจะมี 2 สาขานะคะ สาขาบางใหญ่แล้วก็สาขาปิ่นเกล้านะคะ เดินทางง่ายสะดวกนะคะ มาเสริมจมูกกับคุณหมอพิกุลกันเยอะๆนะคะ